ในปี สองพันยี่สิบห้า วงการบันเทิงต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ จากการจากไปของเหล่าดาราและศิลปินที่มีชื่อเสียงในวัยยังน้อย ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องช็อกและเศร้าใจไปกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ มาดู สิบ เซเลบที่เสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมผลงานที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราทุกคน หมายเลขหนึ่ง จวนจวน นักแสดงชื่อดังจากประเทศจีน เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งเป็นเวลา ห้า ปี เธอเป็นที่รู้จักและยกย่องจากบทบาทที่มีผลกระทบในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์จีน หมายเลข สอง นักแสดงจีน เหลียงอยู่ชาง เสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า จากภาวะแทรกซ้อนจากโรคไข้หวัดใหญ่ โดยเริ่มแสดงอาการเบาๆ แต่โรคของเขาได้แย่ลงอย่างรวดเร็ว จนส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง
หมายเลข สาม ซูไค นักแสดงและนายแบบจีน เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยวัย สามสิบ ปี เขามีชื่อเสียงจากการแสดงในซีรีส์ยอดนิยมหลายเรื่อง รวมถึง Story of Yangtze Palace และ The Legend
หมายเลข สี่ นักแสดงเกาหลาง เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองชางตู จากอาการป่วยกระทันหัน ผลงานของเขาในวงการบันเทิงได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง หมายเลข ห้า นักร้องและนักแสดงฮ่องกง วิลเลียมฉาน เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยวัย สามสิบเก้า ปี เขาเริ่มต้นในวงการบันเทิงในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน และเป็นที่รู้จักจากบทบาทในซีรีส์ The Mystic Nine และ Lost Love in Times หมายเลข หก นักร้องเชลิน ซึ่งได้มีโอกาสแสดงในงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิของจีนปี สองพันยี่สิบห้า เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า การจากไปของเธอสร้างความตกตะลึงให้แก่แฟนๆ ทั่วประเทศ
หมายเลข เจ็ด นักร้องและนักแต่งเพลงไต้หวัน กูเจียกี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ ในกลางเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า อุบัติเหตุเกิดจากถนนลื่นในช่วงฝนตก และทำให้เขาและแฟนสาวเสียชีวิต
หมายเลข แปด นักแสดงไต้หวัน บาร์บี้ซู ที่มีชื่อเสียงจากบทบาทใน Meteor Garden เสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคไข้หวัดใหญ่ ขณะเดินทางในญี่ปุ่นกับครอบครัว หมายเลข เก้า นักแสดงจีน ชูเซียวชาง เสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพั พันยี่สิบห้า จากอาการป่วย การจากไปของเขาทำให้แฟนๆ และเพื่อนร่วมงานตกใจ หมายเลข สิบ นักแสดงเกาหลีใต้ โชยจุนนู เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า จากสาเหตุที่ยังไม่ได้เปิดเผย